สวัสดีครับผมแมนนะครับวันนี้ก็มาสู่ซีรีส์ใหม่นะครับชื่อซีรีส์ว่ารีวิวของดีLawsonนะครับ กอบนะครับแนะนำว่าLawsonน่ะของดีที่อาหารเลยพี่เน้นทำในร้านสดใหม่นะครับวันนี้ก็เลยได้อาหารกล่องมา3กล่องนะครับเน้นสดใหม่เขาบอกว่าทำในร้านทอดในร้านหลังเคาน์เตอร์เลยอ่ะ เป็นไงมาดูกันนะครับก็เมนูที่1วันนี้นะครับดูก่อนเปิดนี้อันนี้เป็น ข้าวหน้าไก่ทอดนะนี่ข้าวหน้าไก่ทอดหน้าตาดี2นะครับข้าวหน้าไก่สไปซี่ ข้างหน้าน่าจะเป็นข้าวคั่วนะข้างบนเป็นข้าวคั่ว เดี๋ยวต้องลองชิมคาดว่าจะจำชื่อเมนูผิด <laughs> แต่โอเค3คือ ข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันทีละอย่าง อันนี้คิดว่าเป็น ข้าวหน้าไก่ทอดเฉยๆนะ ลองกินนะไม่มีข้าวดีกว่า ไม่ดีอ่ะ ข้าวญี่ปุ่นอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็น ไก่สไปซี่นะเพราะถ้าเป็นจำได้ว่าอันนี้จะมีบอกว่าเหมือนมีไก่ย่างจิ้มแจ่วด้วยอันหนึ่งแต่ไม่ให้ซอสจิ้มแจ่วก็งงเหมือนกันไก่หอม แล้วก็หมักถึง เรารู้สึกได้ว่าเนื้อดีเลย งั้นลองต่อไปของเมนูLawsonนะครับไปก็จะเป็นข้าวไก่ อันนี้กินที่ไก่เลยแล้วกันที่ตอนแรกบอกว่าเป็นไก่สไปซี่แต่ว่า หมูอ่ะ <laughs> ผมจำผิด หมูจิ้มแจ่วอ่ะหมูจิ้มแจ่วเฮ้ยไม่ต้องมีซอส
สรุปคือหมูอ่ะพี่
หมู อร่อยเลย ดีอ่ะ
มันทำไมจะไม่ต้องมีซอสอ่ะแล้วตอนแรก
มันมีชุ่มซอสอยู่แล้วในตัวคือกินแล้วมันไม่แห้งปากอ่ะพี่คิดว่าจะกินเสร็จคอแห้งเงี้ย แต่ปรากฏว่าซอสมันค่อนข้างที่ผิวอ่ะ มันชื้นอยู่แล้ว เห็นว่าราคามา45 บาทนะ45 49นะ ดีกว่ากินอาหารกล่องธรรมดาที่แบบฟรีซอ่ะเอาตรงอ่ะตกใจLawsonมีอย่างงี้กินด้วย
พี่แล้วเขาจะมีช่วงเย็นจะเป็น flash sale ลดราคาเขาไม่เก็บ
เหรอ
ใช่
นี่ครับก็บอกว่าถ้าช่วงเย็น flash sale ลดราคา 50% เลยป่ะ
ไม่แน่ใจแต่ลดลงไปเหมือนกัน
แต่บอกเลยว่าถ้าหากว่าคือจริงหลังๆพี่ใช้วิธีอะไรบ้างซื้ออาหารกล่องมาแช่ช่องฟรีซพี่ว่าซื้ออันนี้มาเข้าอาหารเข้าแช่ช่องฟรีซอร่อยกว่าเยอะกว่าเนื้อชิ้นมาเลย อ่ะกล่องที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึอันนี้ไม่พลาดละเฮ้ยซอสแบบแน่นๆเนื้อดีเลย เอาจริงเหมือนไปญี่ปุ่นเหมือนเลย คือไม่มีห่วงไม่มีวิญญาณหมู ทอดหวานกันเลย หมูใช่ อยู่แล้วผมไม่กินข้าวกล่องทุกวันเลยนะ แล้ว มันจะมีความรู้สึกมันอิ่มมันแบบไม่มีแบบไม่หวงอะไม่เหมือนข้าวกล่องไทยนะบางยี่ห้อที่เรากินอยู่แล้วแบบก็45บาทนะหรือ49บาทแต่มีหมูสักครึ่งหนึ่งหรือมันก็เป็นหมูชิ้นบางๆนี่คือชิ้นหนามากเดี๋ยวให้ดูดีกว่าชิ้นไหนดิ หนามากเลยอ่ะ
เทียบกับช้อนเทียบกับส้อมเลยพี่เผื่อคนดูเห็นไม่ชัด
อันนี้ เนี่ย ชิ้นใหญ่มาก นี่เป็นหมูสันนอกนะมีไขมันอยู่ข้างนอกแต่ว่าเป็นหมูที่แบบดูน่ากินเลยน่ากินเลยอ่ะดีงามเลยอ่ะเต็มชิ้นเลยอ่ะเป็นการรีวิวมื้อเที่ยงที่แบบดีมากๆเดี๋ยวเราขอกินอีกคำหนึ่งอันนี้ก่อน กินตอนอุ่นๆนะตอนนี้คือเวฟหมดแล้วนะ อร่อยมาก ทำไม Lawson ไม่อยู่ใกล้บ้านพี่วะ ไปทั้งไกลอ่ะธรรมดาเข้าจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็มีแฟมิลี่มาร์ท Lawson อาหารสดน่าสนใจนะวันนี้สำหรับรีวิวนะครับผมบอกเลยว่าผมประทับใจทั้ง3อย่างก่อนที่ว่าเนื้อชิ้นใหญ่แล้วก็รู้สึกได้ว่ามีความแบบปรุงเข้ารสอย่างเช่นไก่ spicy เนี่ยเข้ารสจริงๆคือรู้สึกได้เลยว่ารสชาติเข้าได้ข้างในแต่เนื้อหนาแล้วก็หมูเนี่ยหมูย่างจิ้มแจ่วหมูทอดจิ้มแจ่วเนี่ยแบบคิดว่า fail ว่ามันไม่มีซอสปรากฏว่าเฮ้ยมันเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเลยไม่ต้องมีซอสแต่กินแล้วมันชุ่มพอดีพอดีอ่ะ แล้วข้าวญี่ปุ่นมันไม่แห้งอ่ะแล้วมีข้าวคั่วอยู่ข้างบนด้วยเนี่ยเม็ดข้าวคั่วอยู่ข้างบนไม่เผ็ดเกินไป รสชาติแบบกินได้เรื่อยๆในส่วนของข้าวหมูทงคัตสึ อันนี้ก็ดีงามจริงๆอ่ะคือแบบกินแล้วเป็นเสบียงชั้นเลิศคือสำหรับคนที่แบบไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอกในยุคนี้ที่แบบคนกลัวโควิดกันเนี่ยมองหา Lawson นะครับแล้วก็หาที่เขียนกล่องเขาว่าอะไรทำสดในร้านครับนี่ ทำสดในร้านเพิ่งเข้าใจรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นอาหารไม่ค้างคืนอ่ะดีเลยอ่ะเมื่อกี้เขาเวฟกี่ทีไม่แน่ใจแต่ว่าชอบมากชอบมาก ต่อไปอาจจะซื้ออย่างนี้มาเก็บไปที่บ้านแทนละผ่านเมื่อไหร่ก็กินแทนข้าวเลยใช้ได้กินแทนแบบมื้ออาหารเลยดีครับ สำหรับวันนี้นะครับนายแมนก็ให้สกอร์แล้วนะครับว่า Lawson อาหารสดดีจริงๆแล้วก็เนื้อชิ้นใหญ่ ข้าวดีปรุงรสชาติกลมกล่อมทุกอันเลย กินกันไม่ลงวันนี้ ขอฝากไว้เพื่อนๆนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับถ้าไม่ชอบกด unlike กระทืบไลค์เยอะๆนะครับก็ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าดูว่านายแมนจะพาไปสู่รีวิวของ Lawson ตัวไหนต่อเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ไม่กินต่อพี่
กินต่อเลย นี่จะกินต่อเนี่ยแหละ